Valorant จากพื้นฐานจากแนวเกม Counter Strike บวกกับการมี skill ทำให้เกิดกลายเป็นเกมนี้ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือ คนบวกกับไฟก็จะได้สิ่งนี้ และถ้าคนบวกกับเงาก็จะได้สิ่งนี้
ไอตัว
และถ้าคนบวกกับลมก็จะได้สิ่งนี้เช่นกัน
อ้าวอ้าวอยู่ดีพี่ก็บินได้น้องพี่บินได้
สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วอาจจะเป็นสิ่งยากที่จะเล่นเกมนี้ แต่ไม่ต้องห่วงคลิปนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญ สี่ คนในการสอนคุณเล่นเอง เอ่อ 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 ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะช่วยอะไรได้มากนะ แต่ว่าเออเชื่อเชื่อใจเขาเถอะ พวกเขาทำได้แน่ มาที่คนแรก ปืน The Roar ผู้ข่มขวัญศัตรู ไม่ว่าเขาจะตายหรือตอนที่เขากำลังมีชีวิตอยู่ เขาจะคำรามแล้วส่งเสียงขู่ศัตรูให้กลัวจนหัวหด
B.
น้องแข่งสัตว์
กัน The Creature ผู้สั่งการ เมื่อเขาตายลงเขาจะทำการสั่งการคนอื่น และก็ต่อว่าคนอื่น แต่การต่อว่าเขานั้นย่อมมีประโยชน์เสมอ
พี่ปืนมาปากระสุนผมทำไม ออกไป ออกไปไอ้ไอ้นี่พี่อะถอยผมอะไม่สมควรถอยเว้ยพี่อะสมควรถอย
กูเนี่ย
ถอยถอยไป
คนที่สาม After The Light Guard ผู้ชี้ทางสว่าง เขาจะมอบแสงสว่างกับคุณ เพื่อให้คุณนั้นสู้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะหมดหวังแค่ไหน แต่เขาก็จะมอบแสงสว่างให้กับพวกคุณ
Spike down B.
โดนแฟดไปเลย
โอ้ยไม่ไอ้ โอ้ยแฟด เต็มหน้าตัวเลย
คนที่สี่ภูมิ The Mad เขาจะใช้ความ toxic ของเขาในการข่มขวัญศัตรูให้รีบกดเล่นเกม เพราะเกมนี้แม่งมันมีคนไม่ชอบกดเล่นเกมตลอด
เนาะ
ปกติ
ไปแล้ว
ทีมนู้นมันไม่เลือกอ่ะทีมนู้นมันไม่เลือกอ่ะ
เลือกแล้ว
เอเลือกแล้ว
เลือกแล้ว
เลือกแล้วใจเย็นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่จะไอ้นี่ไม่จะ
เอ
toxic หมดทุกอย่างไม่ได้แล้ว
เอาละครับ พร้อมกันหรือยัง ที่จะรับชมพวกบ้าเสียสติที่จะสอนเออไม่ไม่ใช่พวกบ้าเสียสติหมายถึงผู้เชี่ยวชาญการเล่นเกม Valorant
หมดปกติเนาะ
ปกติ
ไปแล้ว
ทีมนู้นมันไม่เลือกอ่ะทีมนู้นมันไม่เลือกอ่ะ
เลือกแล้วเลือกแล้ว
เอเลือกแล้ว
เลือกแล้วใจเย็นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่จะไอ้นี่ไม่จะ
เอ
toxic หมดทุกอย่างไม่ได้ด้วยแล้วทีมนู้นอะไรวะน่ะเป็นรูปปั้นเหมือนกันเลยรูปปั้นสี่คนว่าแต่เหี้ยว
โอ้ย
มันมาด้วยกัน
มาด้วยกันชัวร์
มันมาด้วยกันชัวร์ๆเลยกูเดา เอ่อการเอ่อแฟดข้างในหน่อยได้ไหม
ผมมีแฟดแฟดเดียวถ้าถ้าใช้ผิดจังหวะก็คือตายเลย
โอเค
ไม่รอดแน่นอน
มีแบบอยู่นี่ไปเลยนก
ไหนว่านก
เดี๋ยวจะมาไหมก็ไม่รู้นก
มัน
นี่
นกนก ไปเลย ตั้งชื่อว่ามันว่าอะไรเปตตี้เหรอ
ยัง มันยังไม่มันยังไม่
เอ่อ
นกชื่ออะไร
ตั้งชื่อว่า
ลีโอ
อ่าเอา
ลีโอเปล่านกชื่อลีโออ่ะเอเอหนังลีโอนกแก้วอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอีดีโอ
โอ้
มันตายแล้ว
เอาสวัสดีครับ
ปีโง่
โอ้ยโดนกูอ้า
โง่
อ้า โอ้ยเหี้ยช่วยด้วย
แต่จะเพื่อนด้วย โอ้
อ้าโดนเผาไหม
ทำไมทีมเรามันมันฟอร์มตกตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยวะ
ยังไม่ยังไม่ทันอะไรพวกนี้เล่นบุกไอ้เหี้ยเล่นบุก
Spike down B.
บูม
เดี๋ยวว่าเราเราต้องบุกไม่ใช่เหรอทำไมเขาบุก
Player standing.
หลัง
ฆ่ามันฆ่ามันโอ้
โดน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 อันติเมตเจ็ตเลยฝั่งศัตรูเอาเขากระแทกหน้าตาย
เมื่อกี้กูเห็นเนี่ยเหมือนโดนเอาตีนเอาโดนหน้าด้วยนะ
ไปกินมากิน
เอาว่าไง
มามามาเล่นปัญญาอ่อนเล่นเฮ้ยเล่นปัญญาอ่อนเล่นแบบคนปัญญาอ่อนครับเล่นแบบคนปัญเล่นแบบคนปัญญาอ่อนมันปาระเบิดมาใส่แล้วไอ้สัตว์
ให้ช่วยเปล่า ไม่มีไม่มี เปล่า
โอ้
แม่งไม่ดูมุมเลยเว้ยไอ้นี่
ฮัลโหลเลส
ที่ ที่ปืนแม่งแทบไม่ดูมุมอะไรเลยอ่ะง่ายๆ
อืมฮัลโหล ขอบใจ โทษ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 
เอฟพีเอสตกเฉยเลย
ขอโทษขอโทษไม่ได้ดู
คอมกาเกิน
Player standing.
แล้วตอนดูเพื่อนนี่
โอ้ดูพี่ปืน
อ้า กระสุนไม่โดน
ระวังนะมันมีลูกซอง
แรงไป
มาปาสมก เฮ้ย
โอ้โหไปด้วย
ยิงไม่โดนกระสุนหมดเฮ้ยเฮ้ย สีเสือป่าจระเข้ยืนในที่เหี้ย
อ้าวโดนไฟตายเอาผมเอง
เออโดนไฟเผา
เฮ้ย
ชาปนกิจ
โอ้ยแฟด แฟดเต็มหน้าตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดักหน้าประตู
<laughs>
Ten seconds.
มันมา มันรู้
เจ็ด
ก่อน
เก็บเก็บระเบิดเก็บระเบิด
One enemy remaining.
โอ้
Clutch.
เวรกรรมไม่ทัน
เจ็ด
Oh, hi, Mark.
อะ
เอาเชื่อมันมาตอนไหน
<laughs> มันมาจากไหน
ดูจากสภาพแล้วปีหนึ่งน่าจะยังเล่นไม่เป็น
เป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไร
เออ ใครก็ได้เอาระเบิดหน่อย
ไปเถอะ แน่ใจนะ
ไอ้ไอ้เฝ้าเฝ้าบีแหละ
โอ้ยแฟตได้สุดตีนมากแฟตได้โดนกูตลอดชีวิตนี้ มาบีมาบีมาบี เอฟ
เดี๋ยวไป
เอฟ ช่วยด้วยกูกำลังโดนพวกนี้ลวนลาม ช่วยด้วยช่วยด้วยตำรวจผมกำลังโดนลวนลาม
Remaining.
อ่ามันเล่นลูกซองไอ้เหี้ยโคตรอันตรายขอ
โอ้โห
มามา A สอง
มา
A สอง
มาเลยมันเอาปืนกลมาไล่ไอ้เหี้ย
ที่เห็นนะ
พวกนี้พวกนี้เป็นพวกรุนแรงไล่สัตว์
แล้วสโมกมันก็บังปาปาแฟดไปหน่อยปาแฟดแฟด
เฮ้ยพี่ปืนเก็บสอง
แฟด ไม่ต้อง
ไปเลยเจ้านก
โอ้
รู้
งัดงัดหัวไปทีนึง ลากหัวคม
หัวไม่ใช่ Free Fire
ๆลากหัวคม คม
One enemy remaining.
อยู่บีอยู่บีระเบิดอยู่ บี
Down B.
โอ้ไอโยระ มันวางแล้ว
โอเคมันวางสไปค์เอบี แล้วกันเดี๋ยวไปช่วย
Spike planted.
ไว้ภูมิ
Last player standing.
เรียบร้
ไปนะ
อย
ทำหน้าที่ได้ดีมาก
ทีมนู้นดิเลือกหนึ่งคน
อย่างทีมเราแบบเปิดมาปุ๊บเลือกปั๊บไม่คิดอะไรเยอะเลือกปั๊บ
<laughs> เลือกหมดแล้วอ่ะทีมเราเร็วโคตรอ่ะ
ตัวไหนใครถนัดเลือกตัวนั้นแหละ
เป็นอะไร
จริงก็ เดี๋ยวขึ้นภูมิ
ทำเสียงอะไรใครชักอะไรอยู่อยู่หรือเปล่า
ไม่จ๊ะ เห็นกล่องโฟมมันมันแบบเท่ดีเอาซ่อมมาจิ้มอ่ะ
ทำไมไม่ต่อยก่อนโบ
เฮ้ยผมจะกินมาม่าเกาหลีระหว่างเล่นเกมวาโลดีไหม
มึงอย่าถ้า
กินมาม่าเกาหลี
มาเกาหลี
ถ้าสมมติมันอยู่
ก่อน
ไม่อร่อย
ข้างๆมึงแล้วมึงก็ควรกินตอนที่มึงตายแล้ว
คน
<laughs>
บีไม่มาไม่มาบีไม่มาเลย
โนโกกาโกล่ะ
อย่าพึ่ง หรือ
ไม่มามันมาอี
อย่าพึ่ง มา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  พี่ปืนมาบังกระสุนผมทำไม
กูก็มาบังอย่าให้มึงตายอ้าวมึงตายแล้วไอ้เชี่ยมึงตายขอโทษ
พี่ปืนกระสุนผม
no
ไม่นะ
คิวจอยเหรอตัวเดียวมันอยู่ข้างหลังไปเลยไปเลยรีบไปเลย
มึงอย่าโหนสลิงเล่นภูมิ
อย่าโหนสลิงเล่นไอ้หัวรองมึงอย่าโหนเล่น
พี่ปืนตอนพี่พี่ตอนนี้พี่ปืน
Player standing.
ไอ้เหี้ยนี่ก็โหนเล่นดูมันโหน
มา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 เจอเจอบอทเจอบอทเจอบอท
เอใช่ไหม
แล้วไป
โดนนะนะ
กระสุนดีดหัวด้วยไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โหเต็มเต็มเพื่อนเลย
มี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 ลงลงลง
รับไปคะแฟดโอลี
เฮ้ยมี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 ว้าว เป็นไงยิงหัวแบบคมคม
เออสิ
Last player standing.
ไอคนที่ยิงอ่ะไอคนที่ยิงจากข้างล่างอ่ะยิงง่ายเว้ยแต่ไอคนที่แต่ไอคนที่จะยิงแต่ไอคนที่แม่งอยู่ข้างบนจะยิงยาก
ไปเลยเข้า
รองเท้ากล้องอ่ะ
ปุ๊บเมื่อ
เข้ามิติมืด
ลมแก๊สเข้ามิติมืดแล้ว
โหนสลิง ไปเลยโหนสลิง
แก๊ส การแก๊สด้วย
เกาหลีเกาหลีเกาหลี
แบกฉันกลับมาเร็ว
ออน
แบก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 
อืมแบมแบมแมน
ยิงเข้าหัวแบบ
แบมแบง
เมื่อกี้กระสุนแม่งเฉี่ยวหัวไปเลยแบบแม่งแบบขึ้นไปที่หัว
กระสุนเกมนี้เหี้ย
วาร์ปไหมเห็นวาร์ปไหม
เฮ้ยมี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 
Enemy spotted A.
ไปไป
ไปเลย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 
ไอไปเหรอมาพร้อมละ เออไม่ไม่ไม่ สวยให้ปืนเก็บ
ต้นหัวหลุด
ออกไป ออกไปไอ้ไอ้นี่ ไม่ติด
อยากรู้ว่า
อ้า
ชุบอาชาบ
พี่ปืน
วางมาด้วย
ไป
ถอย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 โอ้
พี่อะถอยผมอะไม่สมควรถอยเว้ยพี่อะสมควรถอย
กูเนี่ยจะถอยไอ้สัตว์แม่งได้ยินเสียงไฟนี่โถ
โอ้โหแม่งเยอะเกิน
เรียบร้อย <laughs> ได้คืนสวรรค์
เลเตอร์
ตุ่มแตก
แตกด้วยทีมเราเนี่ย
แตก
โอ้ยทำไมกูโดนแฟดตลอดเลย
เนี่ย
ข้างบนแม่ง
ไป ไปเอาสไปซ์มาเอา
เห็นละ เรียบร้อย
Hello guys.
อ้า
ก็ก็ผมยิงตายอะขอโทษ
โอ้ กันตายโดยไม่มีสาเหตุ
มันชุบเอ้ยไม่
เฮ้ย
เออ
โอ้โหโคตรเท่
แม่งกระโดดยิงหัว
เย็ดเท
มีไฟด้วยว่ะ
่โคตรเท่เลย มีไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอพี่นำไหม
กล้องเดี๋ยวผมนำเอง
ดูดูดูคนคนอื่นเขาเล่นปืนดีๆกันหมดดู
พี่แคร์
พวกมึงตามมากันมาหมดใช่ไหมเลย มันตามกันมาหมดเลยเว้ย ชิบหายมีกล้องไซเฟอร์อยู่
ไม่มีไม่มี มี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 ไม่มีอะไรอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะอะไรโผล่ๆนูนๆได้
บายบายตัวหนึ่ง
แตก
สวย
นี่
เป็นไงเขาขั้น
เล่นปืนนี้กันเถอะ
ปืนไหน เอาจริงดิเออจัดมาเลย <laughs> มาแล้วจัดเลย
เอาไปกันทั้งทีมนี่แหละ
บ้านรวยบ้านรวยจัดมาเลยใครไม่มีตังค์เดี๋ยวซื้อให้ซื้อได้ไหม
เอาไปกันทั้งทีมเลย ปุ๊บปุ๊บเอาไปกันทั้งทีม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 
เอามาเอามาเลยเอามาเลย
ตามหนุกดีนี่
บ้านรวยบ้านรวย ไปเลย รู้จักแลมโบ้น้อยไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแลมโบ้กันเลยเหรอ
ไปไปไปไม่ต้องกลัว
ตัวนึงตัวนึง
ไปเลยเดี๋ยวนำเองเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย
ว้าว
Spike down.
โอ้ยเกือบเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
ตาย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 ฮือ
Last player standing.
พี่ปืนดันผมเอ้ย
อะ ต้องไปเอาระเบิดใช่ไหม เหลือเลือดหนึ่งอันเดียว
เนี่ย รอดเนี่ย
มีไว้ทำไม
ปืนกระโดดตายเลยกระโดดตาย
มีไว้ทำไมกูตายดีกว่า เหลือเลือดไว้ทำเหี้ยอะไรหนึ่งหลอดหนึ่ง
พี่ปืน
มั่นใจ
โยนแฟดไปเลย
โอ้โดนแฟด
โอ้ยไม่ แปดคิด
แฟดไม่โคตรแบบนี้เหรอ
แปดได้แย่มาก ฟักชิดเลยลองชิดเลย โอเพเยอร์ลองจากอะ
เจาะตรงนี้ก็พอแล้ว
ไปเจาะเจาะน้องแข่งสัตว์
นะ
เปิดอันตีเลยยังไงก็ได้ใช้แล้วใช้เลย
ยิง
เปิดให้คุ้มเลย จบแล้วเราชนะแล้ว
No way you learn.
เก็บระเบิดระเบิดระเบิดอยู่ข้างล่างเวรกรรม
สวย เป็นการล่อแบบสมบูรณ์แบบ
เฮ้ยแบบยูมัมยูมัม มันเริ่ม
เปิดมาเปิดมาเป็นปืนปืนนี่เนี่ยปืนปืนลูกโม่แล้วก็ปืนลูกโม่ต่อตลอดเลยจนจบเกม
อย่าพูดไอ้ถ้าเปิดมาปืนลูกโม่กูร้องเลยนะ ไอ้กูจริง
เฮ้ย มันไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะเชื่อฉัน
เป็นไปไม่ได้
แล้วมันเป็นไปแล้วอ่ะ
เหี้ยยา
Spike.
เออไอ้
Oh, hello there.
บอกแล้วเว้ย
ไม่น่าเลย
บอกแล้ว
ไม่เล่น
หลอกแล้วว่าลูกโม่ตาแรกเชื่อเลย
ไอ้เหี้ยมึงจะพูดจะมันตีทำไม
ผมเป็นหมอดูได้เลยใครจะมาดูดวงดูมาเลยมาเลย
มาเดี๋ยวงัดหัวโชว์ แล้วตาต่อไปอ่ะ
ตาต่อไปเหรอน่าจะเป็นปืนปืนสไน <laughs> ปืนจริงนี่ฮาอีกรอบอ่ะฮาฮากากเลยขำขำขำขันเลย
นี่หนึ่งตัวหนึ่งหัวสองหัว
สองหัวหัวชิปเหรอ
That's a lot of damage.
อู้เข้าไข่เลย โอ้ shit shit ช่วยพี่ด้วยกูอยู่อะไรคนเดียว กูอยู่อะไรคนเดียว
ไม่ช่วย
ว้าย
ปล่อยปล่อยไป
เออเออหัวแตกเป็นไงฟรีไฟเข้าสี่
อู้ มาแน่
ผัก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 
สกิปต์อัพปับปับ
อิลูลูผักผัก เออบุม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 
แกปุ้มปุ้มปุ้มไอ้เชี่ยโดนแฟด
ตายตายตายหมดตายหมดตี้หมดตี้
โอ้ยไฟไหม้
Hello, motherfucker.
บอกเสียงอะไรน่ะ
Bruh.
เออ
Bruh.
เออ
ทีมมันเปิดเกมบอร์ดทุกคน
บายบายลาก่อน อ้า
โอ้
รีเลือกระสุนไม่ทัน
ดูดูดู
โอ้โอ้โอ้
ไปเลย
ดูแม่
โอ้
แม่แม่นายกำลังสู้อยู่ไปเลยอยู่มัม อ้าวนั่นมันดู โอ้โอ้แม่แม่แม่สุดยอดเลยแม่
แม่ยัง
เอ้ย
โอ้แม่สุดยอด
เออ
เอาวะเอาวะ
สะบัดกล้องอย่างฟรีไฟ
สุดยอด
โอ้โห
อย่าเอาอย่าอย่าพูดอย่าพูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่แม่สุดยอดแม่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 โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่เก่งมากแม่เก่งมาก
โอ้ โอ้ยกู
อย่าอย่าพอพอพอ
เออสักที
เฮ้ยอย่าเพิ่งวางไอ้ตูดมึกอย่าเพิ่งวางว้าว
แม่ง
ระวังอย่ามึงหยุดสับมึงหยุดสับมึงหยุด อ๋อ
มันยิงไม่โดนผมเลยเว้ย
ประตูครับ
แม่ปิดประตูผลักนะขังขังเพื่อนอีกเวนนี่
เชียร์ช่วยละ
ผมเกลียดปืนนี้เว้ย
ปืนนี้มันดีดง่าย โอเมนโอเมนโอเมน
มีเคฉบับอนาคตเชื่อผม
ถอย
เฮ้ยตัวเดียวเอง
โอ้
Defenders win.
แม่ไม่ทันได้ออกโรง
ถืออะไรอ่ะ
แม่ไม่ทันได้ออกโรง มึงยืนมึงยืนร้องเออเออสักทีดิ